ชาวบ้านหมู่บ้านสองขนานตำบลท่าหลวงอำเภอมะขามนะคะแห่กันจับแมลงสร้างรายได้ต่อวันนับพันบาทจะเป็นอย่างไรติดตามได้กับนายรักเกษตรค่ะ
นายรักเกษตรมาแล้วนะครับ ในวันนี้นายรักเกษตรจะพาท่านผู้ชมมาลงพื้นที่หมู่บ้านสองขนานตำบลท่าหลวงอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี พอเข้ามาถึงทางซอยเข้าทางวัดน้ำรักก็ตกใจพบกับผู้คนมากมายพร้อมกับดวงไฟฉายเต็มท้องถนน นายรักเกษตรจึงเกิดความสงสัยเข้าไปถาม ก็เลยถึงบางอ้อ นี่กำลังสนุกสนานกับการจับ แต่จะจับอะไรไปดูกัน เอาละเอาละอย่าแย่งกันเลยนะทีเดียวแม่ที่เห็นอยู่นี่นั่นก็คือเจ้าจั๊กจั่นนั่นเองชาวบ้านแถบนี้ก็ออกมาจับเจ้าตัวจั๊กจั่นกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวมีทั้งทุกเพศทุกวัยไม่เว้นแต่เจ้าหนูคนนี้ ชาวบ้านแถบนี้เปิดเผยว่าในแต่ละคืนจะสามารถจับจั๊กจั่นนับพันตัวแถมยังมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงบ้านอีกการซื้อน่ะก็คือการนับตัวนั่นเอง100ตัวน่ะจะขายอยู่ที่70 บาทสร้างรายได้ต่อวันนับพันบาทเลยทีเดียวเอาละและเขาจะมีวิธีการจับอย่างไรไปดูกัน
ตกไหม
เอาละเมื่อเวลาพบค่ำประมาณ1 ทุ่มไอ้แสงไฟสีม่วงๆที่ปักกับเสาไม้ไผ่สองข้างทางนี่แหละเป็นหัวใจสิ่งสำคัญในการจะล่อเจ้าตัวจั๊กจั่นมาติดกับเมื่อจั๊กจั่นบินมาพร้อมกับส่งเสียงร้องดังก้องทั่วไปพอเสียงเงียบลงเมื่อไหร่น่ะเจ้าตัวจั๊กจั่นก็จะตกลงพื้นทันที แต่นั่นยังไงนายรักเกษตรก็ยังงงกับการเปิดไฟล่อจั๊กจั่นอยู่นั่นเองมันคงจะนึกว่าเจ้าแสงไฟสีม่วงๆที่เห็นอยู่นี่คือสถานบันเทิงหรือไงใครมาทีไรเสร็จทุกราย เอาละครับชาวบ้านแถบนี้บอกว่านี่คืออาหารที่สุดยอดอีกอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนายรักเกษตรเลยอดใจไม่ไหวเลยลองชิมเจ้าจั๊กจั่นทอดที่หอมกลิ่นซอสและพริกไทยรสชาติจะเป็นอย่างไรไปดูกัน
เป็นไงบ้างครับท่านกำนัน อร่อยไหมครับ เขาบอกว่าสุดยอดครับ
และนี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับเวลาทำงานได้เป็นอีกทางหนึ่งโดยไม่ต้องรอค่าแรงวันละ300 บาทของรัฐบาลนั่นเอง
คือช่วงนี้จั๊กจั่นลงมาเยอะเหรอครับ
แยะครับ
แล้วจั๊กจั่นจะลงมาช่วงประมาณเท่าไหร่
ช่วง เดือนกุมภาเนี่ยแหละครับ
ครับ
ครับ
แล้วสามารถสร้างรายได้ให้เขา
ก็บ้านหนึ่งก็บางคืนก็700 800
ครับ ครับ
ครับ
700 800 บาท
ครับ
เทคนิคในการหาเนี่ยมันคืออะไร
ก็ เทคนิคการหามันก็ ติดไฟ black light นะครับ
ครับ
ครับติดไฟ black light มันก็ลงครับ
แล้วเราไปใช้วิธีการจับยังไงบ้างครับ
ก็ใช้ไฟฉาย ตรงนี่แหละครับ จับเอา
จับด้วยมือเปล่า
ก็ตก จับด้วยมือเปล่าครับใช้ไฟฉายส่องครับ
วันหนึ่งคาดได้ไหมฮะตกประมาณสักกี่ร้อยกี่พันตัว
คืนนี้รู้สึกก็จะน้อยหน่อยหนึ่งแต่บางคืนมันก็แยะเมื่อคืนเนี่ย คนละเป็นพันก็มีพันฝาครับเมื่อคืนเนี่ย อากาศดีๆมันก็ลงแยะครับ
ชาวบ้านที่มาหานี่นับถือว่าเป็นร้อยคนเลยทีเดียว
เป็นร้อยคนครับ
เมนูหลักๆเลยที่เอามาแปรรูป อะไรฮะ
ก็ทอดนะครับทอดน้ำมันนะครับน้ำมันใส่กระทะแล้วก็ทอด แล้วก็ใส่ซอส ทอดเสร็จพอกรอบพอประมาณแล้วก็ใส่ซอส แล้วก็ใส่พริกไทยแล้วก็ใส่ใบเตยพวกนี้ก็รสชาติ ที่เขา ทานอยู่ครับ
อร่อยครับ อร่อย อดใจไม่ไหว อีกหนึ่งตัว ป้าครับ